ไปกันต่อนะครับ หลัง ตรงนี้ครับก็เป็นห้องน้ำครับก็ตกแต่ง นี่ครับ มีบรรยากาศ ครับก็ไปชมแปลงผักกันต่อเลยนะครับ ที่เป็น Farmer Market ตรงนี้ก็เป็นแผนผังนะครับ นี่เป็นแผนผังครับ เพลกาว สนามเด็กเล่นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็มี ไอ้ Wishing Tree อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงหลังร้านครับ ตรงส่วนตรงนี้ก็เป็น rooftop garden คือสวนก็คือเป็นสวนด้านบนนะครับจะอยู่ อันนี้ครับอยู่ตรงเกือบอยู่ติดกับ Wishing Tree เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อเลยนะครับ ทุกคน ว่าในนี้คงไม่มีอะไรหรอกนะ Lucky Egg ไม่มีอะไร
เขาไม่ได้เล่นไง เขายังไม่ได้โยน
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยครับ ตรงนี้แหละครับคือ Lucky Egg นะครับเราก็แค่โยนมันลงไป นะครับนี่
เคนเคนไม่ทำแล้วว่า
นี้ครับเขาจะโยนลงไปนะครับจากนั้นก็ต้องช้อนกลับมานะครับทุกคน
เคนจะถ่าย
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแปลงผักกันต่อเลยนะครับ ส่วนแปลงผักก็จะไปตรงนี้ครับ นี่ครับทุกคนแปลงผักอยู่ในนี้
สวนอะไรเหรอเธอ
นี่ก็จะเป็นสวนเขาปลูกพืชอะไรพวกนี้ครับ ตรงนี้นะครับก็ เออ อธิบายยากหน่อยตรงนี้มันเป็นแปลงพืชแล้วก็แปลงผัก ส่วนแปลงผักจะอยู่ตรงนู้นนะครับ
เธออย่านิ้วเขานะแม่ถ่ายไหม
ข้างหลังจะเป็นโดม
ตัวนี้ไหม
ข้างหลังจะเป็นแบบว่า สวนสวนชั้นสองครับเป็นสวนชั้นสอง
เนี่ยเนี่ยเธอไปยืนในดงเนี่ย
ข้างหลังจะเป็นสวนชั้นสองครับทุกคน
มาแม่ยืนกับไอ้ตัวนี้ก็ได้
นี่ครับแล้วก็มี wishing tree
อาเตอร์กับเคนไปยืนกับยาย
ตรงนี้นะครับก็เป็นทางเดินนะครับ ทางเดินไปไกลมากครับ ครับก็เข้ามาในร้านกันเลย นะครับ นี่ครับบรรยากาศห้องน้ำ เออ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่สามเด็กสองครับ นี่ครับก็ข้างในก็เป็นบรรยากาศญี่ปุ่นนะครับทุกคน เดี๋ยวพักสักครู่พักครู่กลับมา